ครับสวัสดีครับนะครับครับท่านครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ คลิปข่าวชาวพัฒนาชุมชนนะครับได้เดินทางมาที่ศูนย์เรียนรู้บ้านดงอินตานะครับหมู่ที่หกตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับที่นี่นะครับมีกิจกรรมที่สำคัญก็คือมีพิธีการเปิดนะครับศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะนะครับ บ้านดงอินตานะครับก็คือศูนย์เรียนรู้สังคมรีไซเคิล Zero Waste ชุมชนบ้านดงอินตาของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรม ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพ สิ่งแวดล้อมโดยท่านรองอธิบดี ได้มาให้เกียรตินะครับมาเป็นผู้เปิด การเปิดหมู่บ้านนะครับเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชน สังคมรีไซเคิลนะครับในชุมชนบ้านดงอินตาหมู่ที่หกแห่งนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่หลายท่านทีเดียวนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานวันนี้นะครับก็ มีท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลบ้านเหล่านะครับแล้วก็มีท่านนายอำเภอ วิสิทธิ์ทวีสิงห์นะครับแล้วก็มีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชน ทั้งหมู่บ้านนะครับมาให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมที่สำคัญอย่างนี้นะครับบรรยากาศของกิจกรรมเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะเป็นไงบ้างนะครับเชิญตามผมมาเลยนะครับ
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือถึง
ไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นและ
ภัยโรคร้ายสึนามิควรตริตรอง อากาศก็เป็นพิษ ป่าไม้ก็น้อยนิด ช่วยกันคิดอย่าให้กรรมตามสนอง ลด
เจ้าอันนี้ก็เป็นก๋วยสลาก
ชุดที่หนึ่งมาในชุดกระทงและก๋วยสลากทำจากวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่น ซึ่งใช้ในประเพณีลอยกระทงและตามก๋วยสลากครับ
เจ้าอันนี้เป็นก๋วยสลากที่ทำด้วยใบ
การนะครับจัดทำกิจกรรมนะฮะตามแบบอย่างที่ดีนะครับของชุมชนดงอินตา ท้ายนี้นะครับกับผมขอ ขอบพระคุณนะครับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่ได้นำโครงการดีๆมาให้กับพี่น้องนะครับชุมชนดงอินตา และก็ขอขอบพระคุณนะครับศูนย์วิศวกรรม พลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่ปรึกษาโครงการ ที่ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์นะครับตามข้อกำหนดขอบเขตงาน และก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องนะ ประชาชนนะครับในชุมชนดงอินตา ที่ท่านได้ดำเนินการกิจกรรมนะครับชุมชนปลอดขยะ Zero Waste นะครับเป็นอย่างดียิ่งจนกระทั่งเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับชุมชนอื่นๆนะครับ
เรียนท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ ในนามของคณะผู้จัดขอขอบภาพสิ่งแวดล้อมได้จัดประกวดโครงการชุมชนปลอดขยะเฉลิมพระเกียรติขึ้น ชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้วยพระราชทาน ที่มอบให้แก่บ้านทุ่งศรีจังหวัดแพร่ บ้านควนโดนในจังหวัดสตูล บ้านป่าเศร้าจังหวัดลำพูน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชุมชนที่ได้รับถ้วยพระราชทาน จะมีบ้านโพนแดงจังหวัดนครพนม บ้านดงอินตาจังหวัดพะเยา ชุมชนชาญเวชกิจ จังหวัดพิษณุโลก โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยชุมชน เพื่อเผยแพร่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน ให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรชุมชนได้รับทราบเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ การจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร โครงการจัดทำศูนย์เรียนรู้ปลอดขยะ Zero Waste ในชุมชนนี้ทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยศูนย์วิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อม เป็นที่ปรึกษาในการสนับสนุนการดำเนินงาน โดยชุมชนบ้านดงอินตามี เจ็ด จุดเรียนรู้ จุดที่หนึ่ง จากจุดเริ่มต้นสู่ชุมชนปลอดขยะ จุดที่สอง กฎกติกาสังคมและกฎระเบียบชุมชน จุดที่สาม ปุ๋ยหมักที่บ้านดงอินตา จุดที่สี่ วิถีปลอดขยะลดใช้พลาสติกและโฟม จุดที่ห้า ภาคีเครือข่ายบ้านดงอินตาปลอดขยะ จุดที่หก Zero Waste Model บ้านดงอินตา จุดที่เจ็ด ก๋วยช่วยชาติ สำหรับพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste บ้านดงอินตาในวันนี้ ได้เชิญหน่วยงานราชการในท้องถิ่น ตามที่ท่านนายกเทศมนเทศเทศมนตรีได้กล่าวไปแล้วนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กล่าวเปิดและทำพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste บ้านดงอินตาในลำดับต่อไปค่ะ
ท่านประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สื่อมวลชน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ เป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเปิด ศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะนะครับ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านเคยเป็นนายกเหล่ากาชาดที่นี่นะครับ ท่านภวินีปุณกันนะครับ หรือว่าอีกนามสกุลอินทุสุดนะครับ ท่านก็ฝากความระลึกถึงมาที่นี่นะครับ ว่าวันนี้ท่านมาไม่ได้ แต่ก็ฝากใจมาจริงๆ มาเยี่ยม พี่น้องที่นี่ทุกท่านนะครับ ท่านบอกว่า ท่านระลึกถึงพะเยานะครับ ท่านเคยมาอยู่ว่า ท่านผู้ว่าอยู่พะเยา หลายปี ท่านก็มาเยี่ยมเยียนตลอดเวลา และท่านบอกว่าดีใจนะครับ ที่วันนี้ที่ชุมชนในจังหวัดพะเยานะครับ เป็นชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ระดับประเทศ แล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะเป็นชุมชนที่ทำเรื่องปลอดขยะนะครับ คงเป็นที่ทราบนะครับ ปัจจุบันนะครับ เรื่องขยะเป็นเรื่องที่ กำลังทันสมัย เป็นเรื่องที่กำลังอยู่ในกระแส โดยเฉพาะ นโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดการขยะเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับที่จะทำให้ขยะซึ่งมีอยู่ในที่ต่างๆ ซึ่งตอนนี้นะฮะถ้าว่าดูจากทีวีหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะเห็นว่าหลายพื้นที่ขยะกองเป็นภูเขานะครับ โดยเฉพาะ เท่าที่เห็นเนี่ย ไม่ว่าที่อยุธยา ที่อยู่เนี่ย มาเข้า ให้เกิดประโยชน์เป็นเรื่องของการจัดการเป็นระบบของพลังงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ว่าทำยังไงที่จะให้ พ่อแม่พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะนะครับให้เกิดทุกชุมชนนะครับ ก็เป็นที่ภูมิใจนะครับ เราดำเนินการก่อนที่รัฐบาลจะให้นโยบายเรามานะครับเพราะพ่อแม่พี่น้องที่นี่ได้ดำเนินการจัดการขยะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ผมได้คุยกับท่านนายกบอกว่าดำเนินการมาก่อน แล้วก็เราได้ช่วยเหลือตัวเองจัดการในพื้นที่ของเราเองนะครับ จัดการขยะโดยที่มีการใช้ระบบ สาม อาร์ ที่ผู้ใหญ่ได้พูดถึงนะครับ Reduce Reuse Recycle ก็คือการลดขยะนะครับ เห็นหลากหลายนะฮะ การใช้ปิ่นโต การใช้วัสดุธรรมชาติต่างๆนะเป็นการลดขยะ นอกจากนี้แล้วการใช้ซ้ำ ตรงนี้ก็จะใช้เอาของที่มีภาชนะต่างๆมาใช้ซ้ำหรือว่าของที่มีอยู่แล้วมาใช้ซ้ำด้วย Recycle คือการที่ เอาไปสู่กระบวนการขยะขายได้อะไรต่างๆ ซึ่งที่นี่น่าภูมิใจนะครับ หลายๆจังหวัดขยะพิษที่เกิดขึ้นในชุมชนในหมู่บ้านไม่รู้จะเก็บที่ไหนนะครับ แต่ที่ทราบว่าทางเทศทางชุมชนเก็บแล้วเทศบาลเอาไปเอาไปส่งต่อให้บริษัทเอกชนมาเอาไปกำจัดนะครับ ผมว่าเป็น โชคดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการจัดการขยะที่เรียกว่าชุมชนปลอดขยะจริงๆนะครับ เป็นชุมชน Zero Waste นะนะตรงนี้เองผมว่าการที่เราจัดการให้ทางชุมชนเป็นชุมชนปลอดขยะ และก็เป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานนะครับ คงเป็นชุมชนที่ เชิดหน้าชูตา และให้สามารถที่ให้คนที่จะมาดูงาน เห็นเป็นชุมชนที่ปลอดขยะจริงๆนะก็ขอ ฝากนะครับว่าในวันนี้เราเป็นชุมชนที่รับรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นเองนะครับ ผมคิดว่าจากการที่เราดำเนินงานระยะเวลามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงถึงปัจจุบันก็เป็นระยะเวลาอันยาวนาน ความยั่งยืนคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็ขอให้รักษาสิ่งที่ท่าน มีอยู่แล้ว สิ่งที่อยู่ดีๆอยู่แล้วเนี่ยให้คงอยู่ตลอดไป และผมคิดว่าที่จะเป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือจะทำให้ พื้นที่อื่นๆ ชุมชนอื่นๆเนี่ยได้มาเรียนรู้จากเราเป็นอานิสงส์นะครับ เป็นอานิสงส์ที่จะให้ประเทศไทยเรามีการจัดการขยะที่อย่างสมบูรณ์ และก็ถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะของประเทศได้มากทีเดียว นอกจากนี้แล้วนะครับ การจัดการขยะที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ เราคงเห็นเมื่อกี้จากการที่น้องๆได้มีการแสดงเดินแฟชั่นโชว์นะครับ มองไปถึงการลดโลกร้อนนะฮะ ถ้าเราทำเล็กๆจากบ้านเรานะ จริงๆมันมีผลกระทบต่อระดับโลกนะครับ โลกเราร้อนขึ้นทุกวัน การจัดการขยะก็เป็นส่วนช่วยอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าขยะถ้าหากว่าเราเอาเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลนะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยลดพลังงาน ลดภาวะโลกร้อน ลดการใช้พลังงานต่างๆที่เกิดขึ้น หรือว่าการที่เรามีกิจวัตรประจำวันที่ใช้ของที่เป็นธรรมชาติ เอาของย่อยสลายได้ไปทำปุ๋ยต่างๆ เอากลับมาใช้ ให้เป็นเรื่องของการปลูกผักปลูกพืชที่ไร้สารพิษ ปลูกพืชที่เป็น อินทรีย์นะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของเราอีกทางหนึ่งนะครับ ก็วันนี้รู้สึกว่าดีใจนะฮะที่ได้มาชุมชนที่เรียกว่าทำครบวงจรจริงๆ ทำจริงๆจาก จากผู้นำชุมชน จากผู้ใหญ่บ้านกำนันจนทั้งหมดถึงผู้นำในชุมชนพ่อแม่พี่น้องต่างๆ ที่ดำเนินการกันมาตลอดเวลา หลายปีทีเดียวนะครับ ก็ในโอกาสนี้ผมคิดว่า บ้านดงอินตาน่าจะเป็นบ้านที่ได้รับการเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ได้มาเป็นที่ปรึกษาให้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ชัดเจนขึ้น ทราบว่ามีการพาพ่อแม่พี่น้องไปศึกษาดูงานไปเรียนรู้กันนะครับเป็นเครือข่ายกับศูนย์เรียนรู้ที่อื่นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็ที่ไหนก็ทำดียังไงเป็นยังไงก็จะไม่ได้เปลี่ยนกันนะครับขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับที่ท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ให้เกิด โครงการชุมชนปลอดขยะขึ้น ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ช่วยให้เกิด ชุมชนตรงนี้และที่สำคัญที่สุดผมว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่เกิดความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องของบ้านดงอินตานะครับที่ทำให้เกิดเป็นชุมชนปลอดขยะและก็ขอฝากให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนปลอดขยะไปตลอดไปนะครับไซเคิลนะครับจะเห็นว่ามีใช้เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ว่าของการใช้ของไปวัดปิ่นโตอะไรต่างๆนะครับที่จะให้พระได้ใช้ปิ่นโตไม่ใช่ถุงพลาสติกนะครับเป็นการลดขยะอีกทางหนึ่งขณะเดียวกันก็เป็นการลดอันตรายจาก พลาสติกหรือการบรรจุบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะจะเห็นเป็นตัวอย่างที่ดีนอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อเกิดขยะแล้วเนี่ยทางชุมชนก็มีการแยกขยะและนำขยะโดยเฉพาะเรื่องของขยะที่ย่อยสลายได้มาทำเป็นปุ๋ย โดยการจัดการในบ้านตัวเองไม่ว่าทำเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าเอาเป็นกองเป็นขยะซึ่งซึ่งการย่อยสลายในอนาคตนะขณะเดียวกันนะครับ พวกขยะพลาสติกต่างๆจะเห็นว่ามีการรวบรวมในของชุมชนนะครับแล้วก็มีการเอาไปทางเทศบาลเอาไปจัดการขายนะครับโดยเฉพาะอีกขยะอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นอันตรายหรือขยะอันตรายนะครับมีการรวบรวมแล้วก็นำไปให้บริษัทนำไปกำจัดต่อไปนะครับไปเห็นว่าเป็นการจัดการขยะที่ครบวงจรและเป็นการจัดการขยะที่ให้หมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ยเป็นขยะเหลือศูนย์จริงๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านที่มีโอกาสมีเวลาก็มาเยี่ยมเยียนชุมชนที่นี่นะครับว่าเขาจัดการขยะกันอย่างไรให้เกิดเป็นขยะเป็นศูนย์หรือว่าเป็นชุมชนปลอดขยะจริงๆครับ
สวัสดีครับผมนายสนั่นสายเกลือวงนะครับก็วันนี้ก็ดีใจนะครับท่านรองอธิบดีนะครับท่านสากลธานิสกุลนะครับก็มาเป็นประธานในการเปิดศูนย์เรียนรู้นะครับศูนย์สังคมรีไซเคิลนะครับซึ่งเป็น ตามที่พี่น้องบ้านเราได้เคยได้ยินชื่อเสียงของบ้านดงอินตานะครับเกี่ยวกับชุมชนปลอดขยะนะครับก็เป็นที่ศึกษาดูงานของในโซนบว่าจังหวัดพะเยานะครับเชียงรายเชียงใหม่ลำปางนะครับในโซนภาคเหนือของเรานะครับก็วันนี้ทางรองอธิบดีนะครับก็ได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการนะครับก็ดีใจนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับทุกทีมงานโดยเฉพาะท่านทีมงานของท่านรองนะครับซึ่งมอบหมายให้มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นแม่งานในการติดตามนะครับส่งเสริมในการ สร้างศูนย์เรียนรู้ครับในหมู่บ้านดงอินตาเฮานะครับขอบคุณครับ
ครับตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมกับแขกผู้มีเกียรตินะครับได้เยี่ยมชมกิจกรรมของ ชุมชนปลอดขยะของบ้านดงอินตาแห่งนี้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านถนอมหลวงฟองนะครับท่านนายกเทศมนตรี ตำบลบ้านเหล่านะครับท่านภาวินีณสายบุรีนะครับผู้อำนวยการ กลุ่มรณรงค์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับคือท่านประธานในวันนี้นะครับท่านสากล ธินกุลนะครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพ คุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะบ้านดงอินตาแห่งนี้นะครับเราก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าชุมชนแห่งนี้นะครับจะเป็นชุมชนต้นแบบนะครับที่ดีให้กับชุมชนอื่นๆแหล่งอื่นๆได้มาศึกษาเรียนรู้เป็นต้นแบบที่เป็นชุมชน ปลอดขยะนะครับตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านดงอินตาผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับ ที่ท่านรักขอให้ท่านรักษาคุณงามความดีนี้ ให้เป็นตัวอย่างตลอดไปนะครับวันนี้คลิปข่าวชาวพระนำชนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ